บูมาบูกลับ ทำเป็นร้อนไปได้ <laughs> กราบสวัสดีค่ะ แม่ๆนะคะ ชมรมผู้ใหญ่บ้าน มาแล้วเด้ออีแม่ มาแล้วเด้อ <laughs> พอฟื้นแล้วจ้า ฟื้นแล้ว <laughs> อืม กินน้ำก่อนแม่เอ้ย โอ๊ย ฟื้นแล้วค่ะแม่ค่ะ ฟื้นแล้ว <laughs> หลังจากที่สลบสลายไป ทั้งวันนะคะ บอก จะบอกว่า โอ้ย แม่แม่ ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิดนะคะ เมื่อ สองวันที่แล้วเนาะแม่แม่จ๋า พอ ลงโพสต์นะคะ สาวหมอลำมาจันมา อืม ประมาณว่าคนเฮามันก็แก่ตามสังขาร สิเอาอีหยังหลาย เออบ่แต่งหน้าก็เฒ่า เฒ่าคือกันผู้ใดก็เฒ่า อืม ปรากฏว่า <laughs> เป็นปรากฏการณ์ที่ มันเฮ็ดให้เราเห็นว่า เออ สองมาตรฐานมาก สองมาตรฐานจริงๆ คือมีคนน่ะแชร์ แชร์โพสต์เนี้ยออกไปค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เป็นทั้ง เอ่อ หมอลำ แล้วก็เป็นทั้งอินฟู นะคะ ได้แชร์โพสต์เนี้ยออกไปเยอะมาก แล้วก็บอกว่า เออ การกระทำของผอ.เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควร สังคมไม่ควรจะ ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอาจริงนะ แม่งตอนมันบูลลี่กูนี่พวกมึงอยู่ไหนคะ อีดอก ตอนตอนมัน ตอนมันบูฉันพวกเธออยู่ไหน เออ ไม่เห็นออกมาปกป้องบ้างอะ <laughs> พอ พออีนี่โดน อุ้ย save save พังพร save พังพร แบบ เออ มันดู มันทำให้เราเห็นเลยนะว่าแบบ เฮ้ย สองมาตรฐานมากเลยอะ คือ ทุกคนจำวันที่นางไลฟ์สด เอ่อ ถึงผู้ใหญ่บ้านครั้งสุดท้ายได้ปะ แล้วนางแบบ พูดทั้งดูถูกเหยียดหยาม เอ่อ เรื่องเพศสภาพ บูเรื่องเพศสภาพอะไรเงี้ย ยัดเยียดความเป็น เกย์ให้เขาอะ แต่ทำไม ไม่เห็นมีใครออกมาแบบ save ผู้ใหญ่บ้านบ้างเลยวะ เออ ไม่เห็นมีนะ save ผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเลยอะ ไม่เห็น แต่พอ เอ่อ อีพังพรโดนโดนเอามาแขวนอย่างเงี้ย บอกว่าแก่ โอ้โห พากัน save save ใหญ่เลยจ้ะ save พังพร save พังพร เลยแบบ อะไรวะ ที่อย่าง ที่ตอนนี้ทำไม save กันจังเลยวะ แบบว่า คือ เฮ้ย แล้วก็มาพูดว่า เออ เรื่องส่วนตัวทะเลาะกันน่ะ เขาไม่ยุ่งแต่ แต่การที่เอา เอาพังพรมาบูแบบเนี้ย ไม่โอเค ผอ.ก็ถามกลับนะว่า เอ้า แล้วตอนพังพรบูต่อ เอ่อ บูผู้ใหญ่บ้านน่ะ ว่าผู้ใหญ่บ้านน่ะเป็นเกย์อะ แล้วทำไมพวกมึงไม่เห็นออก ออกมาพูดอะไรเลยอะ แล้วมันก็คืออันนั้นบูได้ใช่ไหม บูเรื่องเพศสภาพก็คือบูได้ใช่ป่ะ เขาก็ไม่มีคำตอบ ซึ่ง เออ เฮ้ย มัน มัน มันยิ่งรู้สึกแบบ เนาะ เลือกปฏิบัติมากเลยอะ คือกับผู้หญิงเนี่ยแบบ อุ๊ย สงสารเซฟโน่นนี่นั่น แต่พอแบบกับผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ย คือเข้าใจเลยนะที่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอก นางบอกว่าแกตัวคนเดียวอะ นางตัวคนเดียวแล้วก็ นางไม่มีใคร นางมีแต่ เอฟ ซี เท่านั้นที่คอยสนับสนุนที่คอยแบบปลอบใจที่คอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรที่คอยแบบ เอ่อ แบบให้ทุกอย่างอะ เออ เอฟ ซี เป็นทุกอย่างของนาง ทุกวันเนี้ย ผู้ใหญ่บ้านก็เลยแบบโฟกัสที่ เอฟ ซี ตัวเอง แล้วก็โฟกัสที่ผลงาน สร้างผลงานดีๆให้แม่ๆ เอฟ ซี อะ รักแล้วก็ เอ่อ ดูแล เออ รักแล้วก็ดู เออ ก็เลยไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ ไม่ได้ไปสนใจคนอื่นมากอะไรเงี้ย ใครจะเกลียด ใครจะไม่ชอบ ใครจะโน่นนี่นั่นน่ะ นางก็ไม่สน เออ ถามว่านางรู้ไหม นางรู้ แต่นางจะไม่พูด อืม คือแบบ เนาะ มัน ยิ่ง ยิ่งเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น มัน มันยิ่งแบบ เออ มัน มัน เขาเรียกมันแสดงให้เห็นชัดมากอะ ว่า ว่าคนในสังคม หรือ หรือคนในวงการนั้นน่ะ เออ เนาะ เขาน่าจะแบบหมั่นไส้ผู้ใหญ่บ้านเยอะเหมือนกันนะ อิจฉาผู้ใหญ่บ้านเยอะเหมือนกันนะ เยอะเพราะว่า อย่างแรกเลยคือผู้ใหญ่บ้านน่ะ เขาประสบความสำเร็จตั้งแต่เขายังเด็ก เออ แล้วเขามาทำวงทำอะไรอย่างเงี้ย แบบประสบความสำเร็จเร็วกว่าหลายๆคนที่ร้องเพลงมาแบบเป็นสิบปีแต่ทำยังไม่ได้เท่าผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้ใหญ่บ้านมาจากไหนก็ไม่รู้แบบโผล่มาวันหนึ่งเอ้า มีเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ย ออกมาทำค่ายเองปีเดียวแบบเป็นร้อยล้านอ่ะ สร้างคฤหาสน์หลังเป็นร้อยล้าน สร้างออฟฟิศให้ลูกๆอยู่ เฮ้ยแบบ มัน ผอมันต้องมีแหละ คนที่แบบอิจฉาในความ ความมีความมั่งคั่ง ความปังปุริเย่ของผู้ใหญ่บ้านน่ะ พอ พอมันเกิดอะไรนิดหน่อยๆก็กลายเป็นแบบเหยียบได้ตอนไหนก็เหยียบประมาณนั้นน่ะ เออ เลยรู้สึกว่า เนาะ มัน มัน มันยิ่งทำให้เห็น เออ มัน มันยิ่งต้องสนับสนุนนะ มันยิ่งต้องรักนะ เพราะว่า นางก็ไม่มีใครอ่ะ ไม่มีใครเชื่อใจได้เลยอ่ะ ดีนะที่นางยังมี เอ่อ พี่ชายแสนดี บอใบไม้ ที่แบบ เออ ช่วยนางทุกอย่างอ่ะ วิ่งโน่นนี่นั่นแบบ คือเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นกัลยาณมิตรที่ ที่ดีมาก เนาะ แล้วก็ คือมอง เขามองว่า พี่ชายคนนี้มองว่า เออ มัน ตอนเนี้ยมันทำงานได้ มันรวย มันมีเงินก็จริง แต่ เออ เขาเรียกอะไร มัน มันไม่ เขาเรียกอะไร มันไม่เสถียร อืม คิดดูสร้างโรงพยาบาลใหม่ ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นหุ้นส่วนด้วย เออ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ที่เท่าที่ได้ยินน่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เนาะ เขารัก รักน้องเขาจริงๆนะ รักแบบไม่หวัง ไม่หวังผลตอบแทน รักแบบ เอ่อ หวังดีอ่ะ มีแต่ความหวังดีให้กัน แล้วก็ แบบส่งแต่ความปรารถนาดี แล้วก็ พี่บอใบไม้ก็คือไม่ ไม่หักหลัง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่คดโกง ไม่อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันไว้ใจกันได้อ่ะ เออ นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่า แบบ อ๋อ ผู้ใหญ่บ้านเจอ เจอกัลยาณมิตรที่ดีแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเจอคนดีๆ ก็ ก็โฟกัสแต่กับคนดีๆดีกว่า คน เอ่ย คนไหนที่เข้ามาแล้วมาหวังผลประโยชน์แบบ มันก็ตามกาลเวลามันก็จะเป็นตัวชี้เองแหละว่า เนาะ มันควรจะคบต่อไปไหม หรืออะไรยังไง ก็น่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวแบบ เนาะ โลกมายามันก็ใส่หน้ากากเข้าหากัน มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มัน มัน ความจริงใจมันมีน้อยอ่ะ อืม แต่ถ้าเจอใครแบบที่ดีที่จริงใจนะ เหมือนพี่บอใบไม้ก็เก็บรักษาไว้ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนคิดดีทำดี ผอ.เชื่อว่า จะพบเจอแต่สิ่งดีๆ จะได้รับแต่สิ่งดีๆ แล้วก็นางเป็นคนไม่เอาเปรียบใคร ไม่คดโกงใคร ก็อย่างที่เห็นแหละทุกคน มีแต่เงินไหลเข้า เทเข้า เออ คนไม่ดีมันก็จะออกไปเอง <laughs> ตามกาลเวลาเนาะแม่ๆเนาะเออ ก็รอดูต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ มีแต่ปังปังแล้วก็ปังเท่านั้นสำหรับผู้ใหญ่บ้าน <laughs>